วันนี้เป็นวันที่สองของการจเจริญกรรมาฐานในเดกันยายนเมื่อวานนี้พูดถึงกรงสินคือปฐวีกสินได้แกกรสินดินการปฏิบัติกสินกสินจริงๆมีสิบอย่างในวิธีปฏิบัติของเขาตามนี้ก็ปฏิบัติกันได้นะถ้าปฏิบัติเก้าสินกองใดกองหนึ่งต้องได้คล่องจริงๆ นั่นหมายความว่าต้องเข้าชานออกชานในตามชอบใจคําว่าเข้าชานเป็นชายก็หมายความเห็นภาพกระสินเป็นแก้วเป็นแก้วใสแหววราวสวยงามมากนี่เป็นชายมันนึกจะเข้าชายก็เข้าได้นึกจะออกชายก็ออกได้คล่องจริงๆตามเวลาคือไม่เลือกเวลาเวลาง่วงนอนอยู่เข้าชานได้เดินไปส้วมเข้าชานได้ ไหวไหมเข้าฌานนี่มันึงหมายความต้องนั่งนะจิดเข้าถึงฌาน,นหมายถึงว่ามีทุกขเวทนาแบบไหนก็ตามต้องเข้าฌาน,นได้ทันทีทันใดอย่างนี้เขาเรียกเปลี่ยนกองถ้าจะเปลี่ยนไปกองที่สองถ้าเราปฏิบัติหลายๆกองได้แล้วหรือกองหนึ่งสองสามก็ตามอันดับแรกจะขึ้นปฏิบัติกองใหม่เขาต้องขึ้นกองเก่าก่อน ตอนแรกตัวจักชานกองเก่าให้มีความสดใสกำลังใจงทรงตัวแล้วก็ย้ายไปกองที่สองย้ายไปกองที่สามย้ายไปกองที่สี่รวมความว่ากองแรกคล่องถ้าคล่องจริงๆอย่าเร่งรัดเวลาถ้าเข้าชานอดชันได้ตามสบายอย่างนี้กองที่สองสามกองต่อไปจะได้ไม่เกินกองและสามวันเ <c oughs> าะทำมาแบบนี้นะ เพลงความว่าเรื่องกรสินเป็นเรื่องเรื่องกรสินจริงๆในความจริงก็ไปขอธรรมดาสมบัติธรรมดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญมโนยิธิได้ที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพระนั่นคือภาพพระพุทธเจา้าที่ทุกคนเห็นแจ่มใสการเห็นแจ่มใสอย่างนั้นไม่ใช่พุทธานุสติการเห็นภาพอย่างนั้นเป็นกระสิน ภาพภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจากเราเป็นพุทธ,ธานัสนก็ติดด้วยเป็นกระสินด้วยฉะนั้นมาพูดถึงตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทได้แล้วก็าคิดว่ากระสินเราได้แล้วแต่ว่าเป็นการได้อย่างอ่อนได้ในขั้นเราสุขอวิโก้บ้างเตวิโกชกบ้างชละินโยเล็กน้อยบ้างยังไม่ถึงเป็นดักการเห็นภาพพระแจ่มใสเป็นอารมะกสิน อาโลกสินทำไมเนีแสงสว่างในการที่สามารถัะรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานสติถ้าเห็นพระเป็นพระสงฆ์คือพระอรหันต์ก็ตามภาพที่เราเห็นข้างบนมีสภาพแจ่มใสห้รู้ว่าเป็นประสงค์เป็นสังขารสติด้วยเป็นกสินด้วยถ้าเห็นเทวดาแล้วรมจักก็เป็นเทวดานุสติด้วยเป็นกสินด้วย รวมความหมายทาพูดถึงกรสิงบรรดาญาติโยมพุทธวิส่ษประทัานั้นแล้วแปลว่าไม่ตรงเป้าหมายจริงๆเป็นนทียว่าเข้าถึงก็สิงแต่ไม่รู้จักกระสินไม่จะปฏิบัธตัดสินโดยตรงก่อนเยียพูดถึงกรสิงกองที่สองก็ขอย้ำถึงลีลายการปฏิบัติที่เราจะละไม่ได้กรสิงจะได้หรือไม่ได้ไม่ไไม,มีความสําขัย ความสำคัญลบแรกก็คือเราต้องตัดสังโยชน์สามให้ได้ถ้าตัดสังโยชน์สามไม่ได้เราก็ไม่พ้นอบายภูมิเราจะได้เต่าินเท่าสิบกรจะได้วิชาสารก็ได้อภิญญาก็ตามแต่ว่าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้เราไม่พ้นอบายภูมิแน่ดูแต่ท่านเทวทัตได้อภิญญาสมาบัติเป็นชายโลคี ก็ยังลงอาเวทีหมอนาลก็เหนอเราะฉะนั้นเรื่องฌานโลกีไว้วางใจไม่ได้ <c oughs> ต้องก้าวไปหาความเป็นพระอริยเจา้าเราจะเป็นหรือไม่เป็น้ไม่สําคัญสาคัญว่าพระอริยะท่านทาได้แบบไหนทําได้แบบนั้นเป็นพระอริยะหรือตกคือวโสดาปันอารมณ์ที่เราต้องใช้ประจำก็คืนหนึ่ง ไม่ลืมว่าเราจะต้องตายเพราะความตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้คิดไปตามปกติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราก็ต้องตายแน่วันเวลาล่วงไปเทไหร่เราเดินใกล้จะหาความตายเท่านั้นเราต้องตายไม่ตายไม่มีในเมื่อเรายังไม่ตายก็ขอยยึดความดีคือคุณพระพุทธเจ้าพระรามพระอริยสงฆ์เป็นดี่พึ่ง ต้องใช้ปัญญาพิ่ารนาความดีของท่านถ้าไม่ใช้ปัญญาในประเดี๋ว่าเลิกคบพระพุทธเจ้าเสียบ้างคบบ้างไม่คบบ้างอย่างนี้เป็นเหย้ยวนรกแฝงลอยต้องใช้ปัญญาก่อนเห็นว่าท่านดีจริงๆเราก็ยอมรับนับถือท่านถ้้บริการต่อไปข้อนี้ข้อที่สองนี่เป็นวิธีฉาตัดวิธีฉาสงสัย ข้อที่สามตัดสินและปราปรามาคือความไม่แน่นอนในการทรงสินี้เรากลับมาเป็นคนแน่นอนในทางทรงสิ่แต่การทรงศิ่งก็พระอริยเจ้าไม่ใช่สินงห้าอย่างเดียวต้องมีกำหนดคิดด้วยท่าท้งนี้เพราะว่าสังเกตด,ดูถ้อยคำของนาวิสาขายก็ดีเพราะนาวิสมิกาเรษฐีก็ดีไม่ใช่ท่านไม่พูดบทอย่างเดียวท่านพูดดีด้วย ดังนั้นก็ต้องมีทั้งสินห้ากรรมบทสิควบกันเพราะสินห้าเนต้ามแค่มุสาวาดกรรมบทสิบห้ามมุสาวาดด้วยห้ามพูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจเขาด้วยห้ามบินทายชาวบ้านในการส่อสิทธ์ก็แตกกันด้วยห้ามเพ้อเจอเ้อเล้วงไหลและประโยชน์ท่านด้วยห้ามสี่อย่างแต่พระโสดาบันท่านไม่ใช้เท่าคำสี่อย่างนี้ท่านเว้น ยังต้องถือว่าท่านมีกำหนดสิบด้วยวิธีปฏิบัติก็คือหนึ่งทางกายเราจะต้องไม่ฆ่าสัดไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติิดมนกามไม่ดื่มสุราดื่มไรทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดอิน,นทาเป้า้ในคาและก็ไม่ใช่วาจาเหลวไหลไระประโยช ทางจิตใจไม่คิดจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมันเป็นพวกเราโดยไม่ชอบธรรแล้วก็ไม่คิดประสุสลายไม่จองล้างจองฐานไข่ความโกรธยงมีอยู่บ้างจี่เบาบางแล้วก็มีความเห็นชอบตามคําแนะนำส่งสอนขอะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนนอกจากนั้นอีกข้อหนึ่งเป็นพิเศษอุปสมานุสติ นั่นก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏะมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเกิดเป็นคนใหม่ก็ทุกแบบนี้เกิดเป็นเทวดาแลาคงมีความสุขชั่วคราวมาบทบุญวาสนาบาบรมีก็กลับมาเกิดใหม่ทุกอีกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพานจึงมีความสุขแน่นอน ทั้งสี่อย่างนี้ของบรรดาต่พุทธบิษัทต,ต้องทรงตัวเรืงหลักวิชาการต่างๆในกรรมฐานหลายในกองก็เรียกว่าแนะนำกันเพื่อเป็นความรู้คือว่าท่านจะชอบกองไหนท่านก็ปฏิบัติกองนั้นได้ตามชอบใจหรือว่ากรรมฐานทุก,กองมีคุณค่าเสมอกันหมดหนึ่งเป็ชายสมาบัติเหมือนกันสองเป็นพระเจ้าเจ้าด้เหมือนกันสามปนิพพานได้เหมือนกันเหมือนกันทุก,กอง ทีนี้มาว่าจะวิธีปฏิบัติทางกายทางดำรงสมาธิสมาธิแปลว่าความสั้งใจแล้วก็ต้องหาจุดของความตั้งใจว่าเราจะตั้งใจตรงไหนที่จะถูกอันดับแรกก็ตั้งใจรู้ลมไม่ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อย่างนี้เป็นขานิกะสมาธิกับอุปจาระสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆเป็นขานิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยรู้ลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้นอย่างนี้เป็นอุปจาระสมาธิถ้ารู้ลมหายใจให้ใจเข้ากระทบรวยไปถึงเหนือสูงเหมือเดือ ให้ใจออกสะทบศูนย์หรือสะเดเมื่อทางหน,นละอ,อกทีก่จาหมุกรู้หมดตลอดสายอย่างนี้เป็นปฐมฌา <c oughs> นสังเกตกปนะ <c oughs> แล้วต่อไปก็ต้องควบคู่กับคำภาวนาสําหรับท่านที่ไม่ไิยงคำภาวนาจะไม่ภาวนาก็ได้ถ้าถามว่าคำว่าภาวนาใช้อย่างไรถ้าในจิตเรื้องต้นการสึกเบื้องต้นสุขภพเมตโกตอนกลาคืนในสวนสุขภพเมตสโก ในตอนเบื้องต้นเขาไม่จากัดคําภาวนาจะว่าอย่างไรก็ได้แต่ว่าเข้าถึงจุดกลางต้องจํากัดภาวนาอย่างเกสินนี่เป็นต้นอย่างปัทวีเกสินเนี่ยเมื่อคืนนี้ต้องภาวนาว่าปัตวีกสินนะอย่าไปเอาอย่างอื่นมาใช้ไม่ได้เป็นคำภาวนาจํากัดวันนี้กสินเนี่ยวันนีน่ไม่ว่าทุนท่าสีนะดินน้ําลมไฟ ดินแล้วก็น,น้ำแล้วก็ลมแลวก็ไฟวันนี้ก็ว่ากันึงก็สินน้ำอาโปกสินคำว่าอาโปคือน้ำทีนี้ตามแบบที่อาจารย์ทายาทมีเขียนไว้ต้องใช้ขันน้ำขนาดนี้ให้น้ำให้เตียมเตียมไม่เห็นขอบไม่เห็นขอบขันมันไม่ได้ขันมีขอบแต่เวลาที่มองจริงๆห้ามมองขอบขัน อันนี้ก็ต้องไปมองมหาสมุทรไม่เห็นขอบใช่ไหมไม่งั้นก็ดำน้ําไปมองไม่เห็นฝั่งแน่รวความว่าวิธีปฏิบัติจริงๆเพราจ,จะถ่ายการท่านสงเคราะห์ของท่านไม่ผิดแต่เ,เกรงว่าจ,จะเป็นกระสินโทษมันหมายความเห็นน้ําก็ไม่เป็นไรเป็นกระสินน้ําเห็นขอบขันขอบขันไม่เห็นน้า ถ้ามีภาพเอื่นติดเขามาด้วยถือเป็นกสินโทษในว่าอการตำรานะตอนนี้เรามาพูดกันถึงวิธีปฏิบัติจริงๆค้าไม่จําเป็นคือไม่มีความจําเป็นเลยมันอยู่ที่ใจเราคนเดียวใช้ตามใส่ขันมาเยขันเล็กหรือขันใหญ่ก็แช่งเราต้องการเฉพาะน้ําเวลาระ,ะลืมตาดูระลืมตาดูน้ําไม่จตาขอบข,ขันเราไม่จําขอบข,ขัน หรือว่าเอืนจิตจะหาขอบขันบ้างจะเราไม่สนใจกับขอบขันสนใจกันร้านอย่างใช้ได้ในวิธีปฏิบัติจริงเขาเอากันแบบนี้นะ <c oughs> ก็ปฏิบัติเหมือนเหมือนกันกันกบปทีเจ้าสิงเหมือนไม่ได้ทีนะเหมือนไม่รู้เรื่องบางคนเจ้าแก่เนี่ยเพิ่งมาเนวิธีปฏิบัติก็ตักน้ํามาหมนึ่งขันขันเล็กก็ได้ขันโตก็ได้ถ้ามาวานทาน,นา อาถา,ารย์ในกระถายจารที่กำหนดห่างเท่าไราจึงเหมาะถ้าไม่จําป็นแเราก็ดูการเหมาะของเราขนาดไหนเรามองได้ตามสบายเวลามองน้ําก็นึกในใจว่าอาโอกสินังนี่เข้าจํากัดคำภาวนานะเวลาดูน้ํานึกว่าอาโปกสินังอาโปกสินังล้วรู้หรืไมใ่ใจต้องออกด้วยจิที่ได้ทรงชันเรีว เมื่อลืมตาจำภาพน้ำได้แล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพน้ำนึกภาวนาว่าอาโกกสนินังรู้ลมไม่ใจก็ออกด้วยสักไปเดี๋ยวหนึ่งภาพน้ำจะเริอนกปจายใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่เหมือนกันเหมือนกันทุกกองเราสินเหมือนกันไม่เบราะฉะนั้นคนที่ได้กองแรกต้องได้จริงๆอยากักกต่ว่าได้ ถ้าได้จริงๆข่องตัวในชานทั้งหมดถ้าข่องในชานทั้งหมดแล้วก็สินแล้วต่างอีกเก้ากองอกองละสามวันได้หมดก็ทําแบบนั้นจะได้สิบกองเมื่อภาพน้ําเลือนไปก็ลืมตาม,มาดูใหม่จำผาพน้ําได้ก็หลับตาภาวนาใหม่เนี้อเป็นผาพน้ำทำแบบนี้สลับกันไป และจะในช่วงเดียวกันนิวรณ์ก็อาจจะเข้าโควรใจจะนิวรณ์นีน่เป็นของธรรมดาเราลืมไปไม่ได้นะมันเข้ามาแทรกรวมความเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทนในเมื่อเราเผลอเข้าไปถามพร้อมธรรมดามันเข้ามาไดา้ม็เข้ามาได้แน่พอรู้สึกตัวมาก็ตัดมันทิ้งไปหันเข้าไปจับลมหายใจก็ออกลืมตาดูน้ำใหม่ลืมบอแค่จําได้ดูนานไม่จะเพ่งแล้วนแสบตา อยงน,นี้เคยบอกให้ญาติโยมบางคนมาสองสามท,ทีที่ก่อนบานมาเพราะว่าเวลาจะรยนธรรฐานต้องการสงสมาธิอัพ้พุทธานุปธิให้ลืมตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสันจะลืมตาถ้าแสบตาดีมาดมไม่ดีมันจะอนไปเข้าไปบุ่งตาตายตอนนี้ไม่ถูกไม่จำหรือว่าสอนไม่จำจะต้องจำาลาลืมตาเราแค่จำได้แล้วก็หลับตานึก สลับจะไปกลับไปมาแบบนี้ถ้าจิตเริ่มลำคาญก็มีการเครียดจิตมีอาระจิตมีการผุส้สา่นมากคมไม่อยู่เลิกซะอยากฝืน <c oughs> ถ้าหาวิธีก็ฝึกสมัยก่อนว่าจะมาฝึกกันครูบาอาจารย์นนสอนแบบนี้ให้เอา้าเกระสินตั้งไว้นอกกระท่อมที่พักคืออยู่ในป่าช้านั่งหลับตาเลื่มตาเรื่มตาหลับตาจำภาพ พอคิดว่าจำภาพได้ทรงตัวตบ้างพอทุค้คนก็เข้ากุกก็ามาหลับตามันเรวนี้่ไม่ลืม,ม,มหลับตาเน้นถึงภาพให้ภาพทรงใจ,ถ,จนนถ้าจะนอนก็นอนถ้าจะนอนก็ภาพหลับตาเห็นภาพน้ําก็สิง,สงกองใดก็เหมือนกันวันนี้พูดงเรื่องน้ําทำอย่างนี้ทุกวันแต่เวลาที่ทำให้เลือกเวลาที่สบายให้จิตเตสุข เวลาที่เมีารมกลุ่มเมีารมเครียดอย่าฝืนถ้าถึงวัาถือเวลาเราต้องทํำนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันถ้าถึงเวลามัเมีารมเครียดเมีารมกระสับกบสาก็ลองทําดูบางทีเราอาจจะชนะเมีวอนทําแล้วเล่นจิตเรียบใช้ได้ถ้าเริ่มทําแล้วจิตพุ่งซ่านมากขึ้นเลยทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทํา ในนี้ก็เดินไปเดินมามองภาพน้ำก็เดินไปเดินมาจําได้มั่งไม่ได้ได้มั่งครับมาเดินเดินตเกืว่าจกรมเดินไปเดินมาใกล้ๆกลคันน้าเหลียวมาเห็นคันน้ําก็จําได้ก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปยัก็ใช้ได้ทีแรกเอาเบาๆก่อนต่อมาเราจะเดินไปไหนก็ตามถ้าวิธีฝึกพูดเรื่องพระก่อนนะ เมื่อรุ่นที่ฝึกกัน้นพระเขาทําแบบนี้ไปบินาบาตลอดใช้เท่าไปแล้วกับเขาจะไม่ลืมภาพเวลานั่งทำวัดสดมนต์อยู่จะจับภาพนี้ตลอดเวลาภาพอาจจะขึ้นไปบ้างแมตหนึ่งเขาตีกลับมาเวลาเดินไปไหนก็ตามไม่อยากคุยกันคุยกันถ้ามีเวลาว่าภาพก็ปรากฏกับจิตให้มันทรงตัวแบบนี้ถ้าทรงตัวแบบนี้ถือว่าเข้าถึงอ,อกออ ขณิกะสมาธิเบื้องต้นให้เกิดแล้วพอหายเร็วกเกิดจะหายเร็วในวขณิกะสมาธิถ้าเกิดอยู่นานนึกสองสามนาทีมีการทรงตัวตามในทะเยาโอกาโอกาสสมาธิเบื้องต้นอกาสสมาธิแปลสมาธิเปรียบเทียบจะไม่ใช่ของจริงยังใช้ไม่ได้ต่อไปต่อไปเห็นภาพน้ำเราดูหลักกานึกถึงภาพภาพก็คลายสี ทีเ่เรีนในกัาซินต้องไกลก็ไปหาเป็นสีเดียวกันอันดับแรกธาุน้ำจะค่อยปกลายเป็นสีเหลืองเหลืองน้อยๆค่อยๆเ,เหลืองข้ามาเหลืองข้ามาวันเดียวไม่เสีกันต้องไหลไปจนกระทั่งเหลืองคลึบใหญ่สีน้ําไม่แปรกดแปรกดจะสีเหลืองอย่างนี้ไปอ,อหุออหโอาคสมาธิใกล้เข้าไปต่อไปเมื่อเหลืองเป็นแท่งคลิ์ทรงตัวนานอยู่หลหวัน แล้วก็เพ่งตามนั้นไม่ต้กไปคิดอะไรทั้งหมดต่อไปต่อไปจิตดีขึ้นสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาวก็ก็จางลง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 จนถ้าเป็นสีขาวสะอาดทั้งหมดสีขาวสะอาดไม่มีอะไรปนตอนนี้จิตมีความเข้มแข็งตอนนึกดูว่าขอภาพกระสินน้จังโตขึ้น ภาพกระสินก็จะโตไปตามที่เราต้องการละโตขนาดไหนก็ได้แือว่าต้องการภาพกระสินให้เล็กลงภาพกระสินก็จะเล็กลงนึกขอให้ภาพกระสินลอยขึ้นภาพกระสินก็จะลอยขึ้นคิดว่าขออยู่คนหม้อยู่บนเหลายู่ยข้างใต้ขวาเป็นไปตามนั้นทุกอย่างอย่างนี้ถือว่าเป็นอุคขาสมาธิขั้นสุดท้ายสมาธิเฉียบชานยังไม่ถึงชนัน ถ้าทีเขาฝึกวิชชาสามเขาจะใช่แต่ตรงนี้ยังไว้ต้องพิชชาเริ่มฝึกปิจญญาณกับตรงนี้นเห็นภาพกระสินชัดเจนสบายใจแล้วเขาจะดิษฐานจิตว่าขอภาพกระสินจะหายไปภาพที่เราต้องการจะปรากฏภาพที่ต้องการมันจะชัดเจนท้าภาพกระสิน จะเป็นภาพอะไรได้ภาพคนภาพสัตว์ภาพนรกภาพสวรรค์ภาพป่าเดินลงใครหรือใครก็พูดจะซั์สิงก็มีอยู่ที่ไหนเราไม่แน่ใจขอดูตามนั้นอย่าพภาพกรสินเนื่งที่ต่างอย่างนี้จะเห็นภาพเกมแกมใสมากแต่ห้ามคิดขโมยเพราน่ะคิดขโมยเขาภาพกัะสินจะลหลายตัวต้องอยู่ในสีนี้อย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะปกปิดกันได้เลยนี่เป็นเรื่องวิชาศาร ที้เราสุดแต่งข้ปัญญาเนี่ยแค่นี้เรายังไม่หยุดหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแค่นี้ปัญญาไม่เกิดไม่พูดได้ปัญญาเนี่ยก็ต้องพิจารณาพิกแพ่งไปตามนั้นจนกว่าภากระสินจะคลายตัวคลายจากขี้ขาเป็นทั้งทิบเริ่มเป็นแก้วจะเป็นแก้วตอนขอบเข้ามาทีละหน่อยจะหน่อยวันหนึ่งอาจจะเป็นแก้วไม่มาก ใหม่ๆอเป็นชีแก้วเรื่องข้างนอกทั้งทั้ง,งั้งทั้งองค์สิง,ง,งแต่ต่อไปที่จะตัดขอบเข้ามาเป็นแก้วล้วนจนกระทั่งเป็นแก้วหมดทั้งองถ้าเป็นแก้วใสหมดองค์อย่างนี้เขาเรียกว่าอัป,ปนามาสมาธิเป็นฌานสมาบัติถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติจะถึงนั้นไปถึงให้สังเกตตามนี้สังเกตเสียงภายนอกเราจงพยายามทําใกล้คนคุย เือใกล้เสียงวิยุุใกล้เสียงโทรทัศน์ถ้าถนัดที่เห็นภาพชัดเจนแสมใสเป็นแก้วตามนั้นเสียงยวิทยาณและโทรทัศน์พูดและรองเพลงเราได้ยินชัดเจนมากขนัดทุกถ้อยคำแต่เราไม่ราคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌานแน่ต่อไปก็พิจารณาแบบนั้นเรื่อยๆไปจนทั่งปรากฏงาญฌานสี ก็ปรากฏท่างสีผ้าตัดสินจะสวยมากไม่จะมีการข้ของตัวทุกอย่างหลังจากนั้นหูจับไม่ได้ยินเสียงเพราะสายกับจิตตัดกันในขาดแยกจากกันโดรศาสตร์ร่างกายทํางานปกติแต่จิตไม่รับทราบหูได้ยินเสียงแต่จิตไม่ยอมรับทราบคือเลยไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ต่อจากนั้นไปจิตก็จะตัดจากร่างกายไม่ยับไม่ยอมไม่ยอมรับรู้ลมใจเท่าออกร่างกายจะให้ใจอยู่แต่เรามีความรู้สึกเหมือนมใ่ใหใจอย่างนี้แปลกายว็ญาณสีเมื่อทำกระสินจริงๆต้องทำวิญชาณสีให้คล่องตัวไม่ใช่สะตะว่าบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้อย่างนี้ทำไรกอวิญญาไม่ได้ ถ้าเราจะทาแค่อุปจารสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างจะเป็นสุภาพริสโกโได้ถ้าเตวิโชต้องส่งอุปจารสมาธิแน่นอนไม่กันเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใดเห็นได้เขาปัญญาต้องทรงทันทีด้แน่นอนนืภาพัเมื่อไรจิตเข้าถึงาท,ทานสีทันทีรูปภาพจะถึงจะ็นนิสอันนี้ว่าจะพื่งเรื่องนิสใครอยากจะเด้นิสินมอย มื่คืนนี้ก็าสินแข็งเาสินดินใช่ไหมก็สินแข็งทำของทำข,ของอ่อนให้แข็งอากาศซึ่งอ่อนเราเหยียบไม่ได้และจับไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ปฐวีเราสินอธิษฐานจิตถ้าว่าได้กองสักกองอยากอธิษฐานนะั่นจะไม่ได้ได้ซบครบสิบกองข้องระมีการซ่อนต่งางอีกนี่ได้จะบอกให้ อิทีซักซ้อมต้องมีเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าได้แค่ทำฉีดแล้วทำได้ไม่ได้ไน่ก็อย่าไลองทำเลยไม่สําเร็จสื้เวลาเราก็ปทัทวีก็สินทำของอ่อนให้เป็นของแข็งอากาศมันอ่อนเราอยากจะเดิออยบนอ,อากาศก็ที่ฐานว่าขออากาศทั้งหมดแต่ว่าส่วนใดก็ตามที่เท้าเหยียบลงไปค่อยแข็งมนติดจะได้รออากาศแข็งทั้งโลกเหมันเครื่องบินก็ติดแงกแ <languages? S 2> ถ้าอย่างนี้เราก็ยองลองเหยียบดู нет. ถ้าจะเหยียบ around around. ยให้ดีเหยียบจะนังคาลงมาันางล่างกวดีเหมือนกันนะถ้าพลาดท่า้ทางมาตายพลาดก็นคนไปเลยหรือว่าจะลองใช้มือก็ได้เจ้าอากาศวนได้ก็ตามไม่เมื่อมือเข้าไปเจ้าแตกไปคอยแข็งยางี้ดีกว่าเขาจะลองแบบนี้เอามือแปะบ้างแล้วนี่มือจิ้มบ้างมันแข็งจนกระทั่งนึกอะไรแข็งื่นนั้นนึกอะไรแข็งว่อนั้นเขาก็ลงเดินออากาศเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หอนะ เดินออกวัชชะวายกสิทอันนี้จะถากว่าถ้าจะลงถ้าฝนถ้าจะลงน้ำปจัจจัยระสิงก็อธิษฐาในใหน้ำแข็งมาอาปูประสิทธิทำของแข็งให้เป็นของอ่อนอย่างดินมันแข็งเราไม่มีจอบจะขุดเราจะมือตัดอธิษฐานในตรงนี้มีน้ำชื่อดินอ่อนเมื่อกดินเปียกมันจะอ่อนมัน,กนอกเปียก ศักไม่ได้จับสบายๆแต่บางทีอย่างพระสุโงงท่านอดไม่รู้จะกินอะไรอธษฐานดินเป็นบุนเป็นขนมฉาบดินกวาดใบแย่งใส่เดือนกินใช่ไหมนีน่ทำได้เลยทำหรือว่าถ้าฝนไม่ตกต้องการในฝนตกใช้อาบกสิน แต่วิธีใช้จะพูดตอนหลังตอนนี้ยังไม่พูดเอาไว้ตอนจบแล้วในตอนจบแล้วจะสรุปให้ฟังเรื่องความว่าเรื่องฤทธิ์อย่าสนใจให้มากจะเป็นการส่งเวลาบรรลุผลเราต้องการเอาสินเป็นกําลังสมาธิให้สมาธิทรงตัวมีความเข้มแข็งสู้กับมีวรสู้กับกิเลสนี่เวลามันเลยนาะทีครึ่งก็เรื่องเขาก็สินก็ทําให้ทรงตัวจิตจะได้เป็นสมาธินาน จะทรงฌานได้ดีแต่ขอสรุปว่าธวรญดาย,ยาโยพุทธบริษัทจะหลงกับิีลมากเกินไปยังไงกตามกับสินจะถึงไหนก็ตามนั้นหนึ่งความตายอย่าลืมต้องย้อนมาคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่การที่สองตัดความสงสัยในพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนักถือด้วยปัญญา ให้รายการนี้สามรักษาสิ้นห้าพร้อมกําหมดจิตไม่เคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พึ่งกิจกรรมไม่ดึงสุรายเมียไรทางกายไม่พูดปดไม่พูดสอดเสียดไม่พูดคำหยาบให้พูดปดไม่ไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอดเสียดไม่เพ้อเจือแล้วไหลทางวาจาไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำไม่จองล้านจองผานไก่มีความเห็นคล้อยตามที่เจ้าสอน เราความมาถ้าปฏิบัติตามนี้นะพ้นอบายภูมิถ้าปฏิบัติไม่ได้แบบนี้จะเราสิ่งขนาดไหนก็ไม่พ้นอบายภูมิในจุดสุดท้ายทุกคนอย่าลืมพระนิพพานตั้งใจว่ากายเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเป็นเทวดาและอผมก็เป็นทุกข์แล้วนั้นหมดทุกข์จริงแหละแต่ว่าไม่หมดนานหมดพุโรสิ้นามารมีมาทุกข์ใหม่ไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพาน้าเวลาหมดแล้วนี่อยากโยมโวยสัตว์ทุกท่าน อ่านิพายขอทุกท่านตั้งใจสมาทานจีนน์สมาทมานอุระทาน